สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับฟอนก็จะมา unbox กับของที่เรารอมาเป็นเวลาหลายเดือนนะ นี่ ซึ่งฟอนก็คือรับมาประมาณรับวันนี้แหละ เมื่อเช้านะครับ ฟอนก็เลยเหมือนถ่ายคลิปแล้วก็เช็คว่าของข้างในอ่ะครบถ้วนไหมใช่ไหมเออฟอนก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วเดี๋ยวฟอนก็แปะ แปะคลิปตรงนี้เลย แปะไปเลยนะ
อันนี้คือได้รับสินค้ามานะ นี่ ซึ่งมันมันแปลกๆมาก เดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อน อันเนี้ย คือแบบว่าปกติกล่องของ วาย จี จะไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้ยังไม่มีรอยแกะเลยนะ เดี๋ยวจะมาแกะกันให้ดูเลย เพราะว่าเราสั่งของไปหลายอย่างมาก ซึ่งในเขาเรียกอะไรอะในในบัตร ในเขาเรียกอะไรอะในในสลิปที่เขาแจ้งมาในเมลอะก็คือว่ามันก็ขึ้นบอกเลยว่าเราได้ของได้อะไรบ้างเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราได้อะไร ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะ เราจะดูข้างใน เพราะว่ามันเบามากเลยอะซึ่งของหลายอย่างมากเลยนะ แต่เราก็ดูก่อนว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราดูก่อน คือไม่อยากแกะทางนั้นอะเผื่อเราจะไว้ยืนยันได้ อ่า อันนี้เป็นเคส ได้แค่เคสโทรศัพท์อะเสื้อหายไปสี่ตัว ข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ
เอ๊ะแล้วก็มาดูของที่ได้กันนะครับ ก็จะมีสามชิ้นนะ นี่ อันนี้หนึ่งนะ สอง นี่ แล้วเรามาแกะกันเลยนะครับว่าฟอนต์สั่งอะไรมาก็คือไม่สามารถเห็นข้างในได้ นี่ข้างใน ก็จะเป็น วาย จี นะครับ ก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แกะ กล่องคือสวยนะ กล่องเคสคือสวย อันแรกของเราก็คือ นี่ ลิซ่านะคะ นี่นี่ เดินดูใกล้ๆนี่ ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะครับ ลิซ่า ข้างในมีคำว่า blackpink นะ อันนี้น่าจะเป็นลายสามนะคะ คือ เคสเนี่ยทำมีทั้งหมดหก สองสีหกลายนะครับ ก็จะมีขาวดำ ก็คือลายจะมีแค่สามลาย อันนี้คือลายที่สามนะครับ ลายที่สองอ่ะฟอนไม่ได้สั่ง มันจะมีตัว L ตัว L แบบเนี้ย แต่ว่าเป็นแนวตั้งแค่อันเดียว เนี่ยฟอนไม่รู้นะเนี่ยว่ามันจะเงาอ่ะ ว่าเคสมันจะเงา ฟอนก็คือแบบเห็นว่ามันเป็นสีดำแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ปะ ก็คือมันจะมีขาวกับดำคนละฝั่ง ก็คือที่ใส่เคสก็สวยแล้วอ่ะ นี่จบไปแล้วหนึ่งอัน ต่อไปเรามาแกะอันที่สองกันเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย นี่ อีกอันหนึ่ง คือฟอนกลัวสีขาวมันเลอะฟอนเลยไม่ได้สั่งสีขาวมาสักอันเลยนะ ก็เลยสั่งสีดำมาสองลาย ซึ่งจะมีลายที่ฟอนบอกเมื่อกี้ ก็คือฟอนไม่ได้สั่งเนาะ นี่ อันนี้ก็จะมีคำว่าลาลิสาแต่ว่าอยู่ข้างล่าง ก็เป็นดำเรียบๆ ข้างในแบล็คพิงค์เหมือนเดิม คลิปนี้สั้นมาก แต่ฟอนจะบอกว่าอย่างที่คลิปตั้งต้นที่ฟอนตอนแกะกล่องใช่ไหมที่ฟอนเหมือนแบบ โอ๊ย ของได้ไม่ครบอะ ก็เครียดนะ แต่ตอนเนี้ยคือเพิ่งคุยกับทาง เขาเรียกอะไรอะ ทางละทาง ไลน์ Official ของ วาย จี Select แล้วอะ ก็คือโอเคสบายใจแล้ว คือของมันยังมา ยังไม่ส่งนะ แต่ในใบสั่งซื้อฟอนต์อะ คือมันใช้ใบสั่งซื้อเดิม ก็คือของทั้งหมดประมาณหกอย่าง ก็คือตอนนี้ได้แค่สองอย่าง ที่ฟอนเครียดเพราะอะไรรู้ไหม นี่ คือการ์ดอะ เหมือนใน ในเขาเรียกอะไรอะ ในเน็ตอะ ในที่สั่งอะ วาย จี Select อะ เขาบอกว่าสั่งอันนี้หนึ่งชิ้นใช่ไหม ก็จะได้การ์ดหนึ่งใบ และประเด็นเหมือนฟอนต์เห็นว่าฟอนต์ได้การ์ดหกใบ เนี่ยก็จริงอะ ฟอนต์ได้การ์ดหกใบอะ สอง สาม สี่ ห้า หก ฟอนต์ก็เครียดดีว่าเราได้การ์ดหกเท่ากับว่าของเราสั่งหกพอดีใช่ไหม มันจะต้องได้การ์ดอะ อย่างละหนึ่งใบ ซึ่งแล้วฟอนต์ได้สอง เฟิร์นได้แค่สองอย่าง เฟิร์นก็เลยเครียดมากว่าแบบ เฮ้ย หรือว่าของมันมาแล้ว แล้วคือมันตกหล่นที่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะได้ต้องไปตามถูกใช่ไหม สรุปก็โทรไปถาม เหมือนคุยกับทางทาง วาย จี Select แล้ว เขาก็บอกว่าเอาของมาไม่ส่ง แต่อันเนี้ยก็ไม่ได้ถามหรอกว่าทำไมถึงส่งมาก่อนเนาะ แต่ก็คือเดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนดูนะ จะมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะจะได้การ์ดซ้ำไหม จะใส่โอเคอยู่นะ เธอ มันจะพิเศษนะ มันพิเศษกว่าการ์ดที่ฉันเปิดอัลบั้มอะ รูปก็อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้การ์ด rare มา ข้างการ์ด rare มันจะชอบเห็นใครบอกว่ามันจะมีคำว่าตัว L อยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ rare หรอก แต่แบบข้างหลังมีเนี่ย ภาษาเกาหลีด้วยอ่ะ เนี่ย เป็นน้องเขียนอ่ะ เซตอัลบั้มไม่มีนะ เนี่ย ไม่รู้พูดว่าอะไร แต่ภาษาอังกฤษคือ from Lisa แล้วที่ใส่คือสวยอ่ะ ที่ใส่เนี่ยคือสวย จริงๆ สวย สวยเลย ข้างหลังเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูรูป ข้างหลังเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรูป เธอ เราสั่งเยอะนะ เราจะไม่ได้การ์ด rare เลยเหรอ ไม่มี ไม่มีการ์ด rare เลยจ้ะสี่นะ ยังไม่ซ้ำ นี่ เหมือนสีหมดเหมือนกันนะก็คือไม่มีการ์ด rare ใดๆทั้งนั้น ดิฉันไม่ได้กับเขาหรอก อะไรนะเพื่อนๆ ก็มาเปิดให้ดูแค่นี้นะ นี่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ฟอนด้วยนะคะ เดี๋ยวฟอนจะมา unbox แบบนี้ให้อีกเรื่อยๆเลย เพราะว่าของยังมาไม่ครบเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เอา